อ้าวต่อกันเลยนะครับถัดจากเกรด D Dog ไปแล้วก็มาที่เกรด C นะครับซึ่งมีอยู่3ลัคนาราศีด้วยกันนะครับ นะครับ3ลัคนาราศีด้วยกัน3ลัคนาราศีที่ได้เกรด C นั้นนะครับหนึ่งในนั้นคือชาวลัคนาราศีมิถุน นะครับผมจัดลัคนาราศีมิถุนไว้ที่เกรด C นะครับก็ยังดีนะดีกว่าช่วงเดือนที่แล้วที่เคยอยู่ D Dog นะครับเพราะว่าดาวนะครับต่างไปอยู่ในภพที่เสียหายทั้งหมด ขยับมาสู่เกรด C ได้นะครับมิถุนเนี่ยจริงๆแล้วมันขยับเกือบๆจะเป็น B ด้วยซ้ำไป นะครับแต่ก็ถือว่าดีกว่าช่วงที่ผ่านมาแน่นอนชาวลัคนาราศีมิถุน ทำไมถึงดีดีอย่างไรคงต้องตอบไว้แบบนี้ว่า ชาวลัคนาราศีมิถุนที่ผมจัดให้เป็น C นั้นเพราะว่าดาวพฤหัสก็ย้ายจากมรณะไปแล้ว นะครับย้ายจากมรณะไปแล้ว นะครับ ดาวอื่นๆดาวอาทิตย์ก็ไปอยู่ในเรือนลาภะแล้วก็ได้ตำแหน่งเป็นมหาอุด แต่ที่มันยังอยู่ C ก็เพราะว่าไอ้ดาวพุธดาวเจ้าตัวของลัคนามิถุนนี่แหละ ลัคนาของมิถุนนี่แหละที่ไปอยู่ในตำแหน่งที่เป็นวินาศ นะครับไปอยู่ในตำแหน่งที่เป็นวินาศ นะครับ นี่แหละครับผมยังต้องจัดชาวลัคนาราศีมิถุนไว้ให้อยู่ในเกรด C นะครับให้อยู่ในเกรด C ทักทายทุกท่านนะครับคนที่เข้ามาใหม่ผมก็ทักทายทุกท่านนะครับใครที่ทักข้ามไปก็ขอประทานโทษด้วยนะ นะครับ ชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับเหตุผลที่ยังอยู่ใน C เนี่ยต้องบอกว่าอีกอย่างหนึ่งนะ ดาวเจ้าตัวมันเดินเป็นวินาศเนี่ย ทำอะไรต้องดูให้รอบคอบสักนิดหนึ่ง นะครับมีโอกาสจะไปพัวพันเกี่ยวกับเรื่องจุกจิกเรื่องยุ่งยุ่งอยู่เหมือนกันแต่ความรักดีขึ้น แต่ทั้งหมดทั้งมวลเมื่อผมพิจารณาดูแล้วเนี่ยผมก็ยังให้มิถุนไว้อยู่ในเกรด C ในเดือนเมษายน นะครับจัดอันดับไว้ในลักษณะนี้ นะครับ ถัดจากลัคนาราศีมิถุนที่ผมให้ไว้นะครับในเกรด C ตรงนี้ถัดมาจากมิถุนก็คือชาวลัคนาราศีกรกฎ นะที่ผมให้ไว้ในเกรด C นะครับในเกรด C เหตุผลเพราะว่าชาวลัคนาราศีกรกฎนั้นนะครับชาวลัคนาราศีกรกฎนั้น ดาวนะครับเสาเล็งลัคนานะครับมีทั้งดีทั้งเสียนะเป็นเกษตราธิบดีแต่เสาเล็งลัคเนี่ยก็เหนื่อยเหมือนกันแล้วก็ไปอยู่ในเรือนคู่ครองอาจจะต้องจับพลัดจับผลูต้องตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้ในเรื่องความรักในช่วงเดือนเมษายน นะครับ ฉะนั้นมีความจำเป็นที่จะต้องดูให้รอบคอบสักนิด นะครับจำเป็นต้องดูให้รอบคอบสักนิด ส่วนดาวดวงอื่นๆนั้นนะครับที่ผมบอกไปแล้วอ่ะมันก็ชัดเจนอยู่แล้วอ่ะว่า ดาวดวงอื่นๆของลัคนาราศีกรกฎนั้นนะครับดาวพฤหัสเองก็ไปอยู่ในเรือนมรณะ นะครับแล้วก็ดาวที่เป็นรอยกลางฟ้าเนี่ยก็จะมีดาวอาทิตย์นั่นแหละที่เป็นมหาอุด นะก็ดูเหมือนว่าที่อยู่ในเกรด C ได้ตรงนี้เพราะกรกฎนั้นการเงินการทองจะขยับดียิ่งขึ้น ขยับดีจากความสามารถของตัวคุณเองนะครับแล้วก็ขยับดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่ให้การสนับสนุน ก็ดูไปดูมาแล้วยังไงก็คงจะต้องจัดไว้ให้ในเกรด C นะครับจริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นเรื่องที่แปลกนะฮะ มันมีดาวนะครับที่ไปอยู่ในไปอยู่ในมุมที่เขาเรียกว่าเป็น จตุคือ4คือร่วมธาตุนะครับร่วมธาตุนะครับ นี่แหละก็ถือว่าโอเคนะอ้าวนี่คุณโซฟาโซเฟียจะลงจะเป็นโซฟาหรือเป็นโซเฟียกันแน่วะเนี่ยสวัสดีค่ะซินแส FC จากช่องคู่ซ่ามหาเฮงนะคะอ๋อนะผมมีอีกช่องหนึ่งนะครับที่ทำร่วมกับ partner นะครับเพื่อนที่น่ารักเป็นกัลยาณมิตรต่อกัน ก็มีคุณเจแปนนะครับตลก6ฉาก Workpoint นะครับก็ทำอยู่ในช่องนี้ด้วยกันแล้วก็มีโปรดิวเซอร์นะครับอีก2ท่านนะครับใครที่ชอบการดูฮวงจุ้ย นะครับแบบ มันๆไม่เครียดแต่ถึงกึ๋นนะไปได้เลยที่ YouTube และ Facebook Fanpage คู่ซ่ามหาเฮงนะครับขอบคุณคุณโซฟาโซเฟียมากตกลงก็ยังไม่รู้เลยว่าโซฟาโซเฟียกันแน่เนี่ย ไอ้ห่า นะครับ จะเสือกเรื่องของกูสวัสดีค่ะอาจารย์โอเคไม่เสือกก็ได้โอเค อย่าเสือกเรื่องของกูนะครับ <laughs> นะ ต่อไป นะครับชาวลัคนากรกฎนะผมได้บอกไปแล้วว่าผมจัดไว้ในเกรด C เหมือนกับมิถุนนะครับ ก็เอาเถอะ เมษายนยังไงซะคงจะต้องมีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจอะไรกับความรักสักอย่างหนึ่ง นะครับว่าจะดำเนินไปในทิศทางใดเนี่ยผมคิดว่าคงเป็นอย่างนั้นแหละ นะครับ เหตุผลเพราะว่าอะไรเพราะว่าดาวเสาร์ที่มันเล็งลักอยู่ตรงเนี้ยมันส่งผลไม่น้อยนะ ใครที่เป็น นักพยากรณ์เป็น อาจารย์ในวิชาโหราศาสตร์ต่างทุกคนก็รู้ดีว่าดาวเสาร์เป็นดาวที่ส่งผลกระทบที่ชัดเจนมาก ส่งผลดีก็ดีจริงๆส่งผลไม่ดีก็อ่วมเหมือนกันนะครับ อ้าวนะครับผมจัดทั้งมิถุนทั้งกรกฎไว้ในเกรด C นะครับและลัคนาราศีสุดท้าย ที่ผมจัดไว้ในเกรด C อีกหนึ่งลัคนาราศีนั่นก็คือชาวลัคนาราศี มีน ชาวลัคนาราศีมีน นะครับผมจัดชาวลัคนาราศีมีนไว้ในเกรด C เป็นลัคนาราศีสุดท้าย นะครับ จริงๆแล้วชาวลัคนาราศีมีนนั้นนะมีดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนคือดาวอื่นๆเนี่ยโอเค นะครับโอเคนะครับแต่พฤหัสไปเป็นวินาศเนี่ย นะพฤหัสไปเป็นวินาศเนี่ยแล้วก็ในช่วงเดือนเมษายนตรงนี้เนี่ย นะครับในช่วงเมษายนตรงนี้เนี่ย ดาวนะครับดาว พฤหัสอยู่ในภพที่เรียกว่าวินาศไปอยู่ในเรือนของดาวราหูซึ่งราหูเองก็โยกหน้าชาวลัคนาราศีมีน ดูไปดูมาแล้วนะครับชาวลัคนาราศีมีนอาจจะต้องไปพัวพันกับเรื่องจุกจิกเรื่องยุ่งยุ่งอยู่ไม่น้อยทีเดียว นะครับ จะไปจุกจิกเรื่องยุ่งยุ่งอยู่ไม่น้อยทีเดียวโดยเฉพาะนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการงานที่จะมีภาระที่จะต้องรับผิดชอบอยู่ นะครับจะต้องรับผิดชอบอยู่แล้วก็ระวังนะครับตัวเองอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องลับๆอะไรบางอย่างหรือความผิดของคนอื่นอาจจะเป็นความผิดจากกลุ่มก๊วนของคุณในวงงานหรือความผิดของลูกน้องคุณหรือความผิดจากทีมงานของคุณแล้วมันทำให้การงานเกิดความเสียหายถ้าหนักกว่านั้นก็คืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงขยับตำแหน่งโดยที่ตัวเองนั้นไม่ได้คาดคิดนะครับเพราะคำว่าวินาศเนี่ยมันก็คือไม่คาดคิดอยู่แล้ว นะครับนี่แหละครับคือสิ่งที่ผมอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีมีนผมจึงยังต้องจัดไว้เป็นลัคนาราศีที่อยู่ในเกรด C อยู่นะครับแต่เป็นเกรด C ที่ก็เกือบๆจะไป B แล้วล่ะ นะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่การจัดอันดับตรงนี้เรามีความจำเป็นที่ต้องจัดอันดับให้ชัดเจนเพื่อให้คนฟังฟังได้ชัดเจนนะครับต้องเข้าใจกันในลักษณะนี้นะอ้าว ศิษย์หลวงปู่เข็มวัดโพธิ์ดอนสวัสดีครับอาจารย์มารายงานตัวครับ สวัสดีแล้วก็บอกว่าเพิ่งกล่อมเมียนอนหลับครับไม่งั้นมันงอแง ทำไมเมียงอแงว่าไอ้ศิษย์หลวงปู่เข็ม จริงๆว่า ทำไมเมียงอแงขนาดนี้เนี่ย นะครับเอาต่อไป นะครับชาวลัคนาราศีมีนนะสรุปแล้วผมก็จัดอันดับไว้ในเกรด C เกรด C ก็มีด้วยกันคือมิถุน กรกฎแล้วก็มีนอีกอย่างหนึ่งที่จะบอกมีนเผื่อไว้มีนเนี่ยมีโอกาสจะมีความรักเข้ามาแบบไม่คาดฝันนะครับ แต่ก็จะเป็นการที่จะได้คบหากันแบบลับๆไม่เปิดเผยเปิดเผยแล้วดีไม่เปิดเผยแล้วดีเปิดเผยเมื่อไหร่เดี๋ยวทัวร์ลงงานเข้านะ ดูให้ดีๆนะครับชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านดูกันให้ดีๆ นะครับก็น่าจะมีเรื่องนี้แหละนะครับที่ส่งผลให้คุณ ชื่นหัวใจอยู่บ้างแต่ไม่รู้จะชื่นหัวใจในแบบของคุณกับในการพยากรณ์ตรงนี้มันจะเหมือนกันหรือเปล่าเพราะว่ามันก็ไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้นะครับแต่กระช่างโคตรแม่งเถอะ จะไปเปิดเผยแม่งอะไรนักหนาอ้าวคุณเจนจิราบอกว่าสวัสดีค่ะอาจารย์ขาหนูมีรายงานตัวค่ะมาช้าดีกว่าไม่มานะคะ นะครับตอนนี้ผู้ชมอยู่ที่678นะครับ กับการจัดอันดับดวง12ลัคนาราศีในเดือนเมษายน เกรดดีด็อกไปแล้วก็คือลัคนาราศีกันและก็ลัคนาราศีตุล เกรด C ไปแล้วนะครับก็คือลัคนาราศีมิถุนลัคนาราศีกรกฎแล้วก็ลัคนาราศีมีน นะครับอ้าวนะครับเดี๋ยวต่อไปจะเป็นเกรด B แล้วนะครับเกรด B B boy นะครับซึ่งมีอยู่3อันดับด้วยกันดูซิว่าจะเป็นลัคนาราศีอะไรนะเดี๋ยวผมมาแป๊บหนึ่งนะครับ